สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัดพามาชมโครงการลัดดารมย์ อิลิแกนซ์ วงแหวนสาทรค่ะ ขนาดเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ตารางวาค่ะ ต้องบอกว่าบ้านเดี่ยวหลังนี้ค่ะใหญ่มากๆกว้างมากๆค่ะ ดูโปร่งโล่งสบายด้วยค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกค่ะ ด้านขวามือมีการ built-in ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ชั้นวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนอนใหญ่ของชั้นหนึ่งค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะมีการ built-in ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านขวามือของนัทค่ะจะเป็นสองห้องนอนค่ะที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ที่ขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะ มีการ built-in ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัทพามาชมโครงการลัดดารมย์ อิลิแกนซ์ วงแหวนสาทรค่ะ เป็นรูปแบบบ้านเดี่ยวค่ะ ที่อยู่บนทำเลถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ในเรื่องของการเดินทางค่ะ เข้าออกนะคะ เชื่อมต่อเส้นทางหลากหลายเส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ะถนนกาญจนาภิเษกถนนพระรามสองค่ะ และถนนเพชรเกษมค่ะ รวมถึงค่ะสถานที่ใกล้เคียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางแคค่ะ โรงเรียนเลิศล่านะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมค่ะนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ รอบโครงการเลยค่ะ กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวนสาธารณะสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนตามนัดเข้าไปชมได้เลยค่ะ ตอนนี้นัทอยู่ภายในบ้านแล้วค่ะ กับบ้านเลขที่ สี่หกเก้าทับเจ็ดหนึ่ง ค่ะ ขนาดเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ตารางวาค่ะ ต้องบอกว่าบ้านเดี่ยวหลังนี้ค่ะ ใหญ่มากๆ กว้างมากๆค่ะ ดูโปร่งโล่งสบายด้วยค่ะ ตรงที่นัทยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นค่ะบริเวณห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกค่ะ ด้านขวามือมีการ built-in ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ชั้นวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซ้ายมือสามารถเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของโซฟาขนาด king size ได้แบบสบายๆเลยค่ะ และเดินนะคะตรงมาค่ะก็จะเป็นนะคะในส่วนของห้องน้ำค่ะที่มีสุขภัณฑ์ที่ครบครันเลยค่ะ แล้วก็มีบริเวณห้องเก็บของด้วย เดินลึกเข้ามาอีกหน่อยนะคะ จะเป็นในส่วนของบาร์ค่ะ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นค่ะพื้นที่ครัวฝรั่งนั่นเองค่ะ มีนะคะมีการ built-in เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เชื่อมต่อไปยังหลังบ้านค่ะ ที่ทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นัทอยู่ในห้องนอนใหญ่ของชั้นหนึ่งค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะมีการ built-in ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงชั้นวางค่ะ และในส่วนของห้องนี้นะคะ มีการ built-in ค่ะกับ walk-in closet เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และมีห้องน้ำในตัวค่ะที่แบ่งแยกนะคะ โซนเปียกแล้วก็โซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ ต้องบอกว่าห้องนี้ค่ะมีการแบ่งสัดส่วนในของพื้นที่นะคะ อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากๆเลยค่ะ เชื่อมต่อค่ะมายังนะคะ ห้องรับรองแขกค่ะที่มีการ built-in ค่ะในส่วนของบาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชั้นวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านค่ะสามารถจอดรถได้ถึง สี่ คันเลยค่ะ มีการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และมีพื้นที่วางของนะคะ แล้วก็ built-in ในส่วนของชั้นวางของเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และด้านข้างของตัวบ้านค่ะจะเป็น หนึ่ง ห้องแม่บ้านนะคะ ที่แยกในส่วนของห้องน้ำค่ะ และสำหรับห้องน้ำมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะที่นัดยืนอยู่ตรงนี้ค่ะจะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะแล้วก็เป็นรูปแบบของครัวไทยค่ะ มีการ built-in ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ชั้นวางค่ะ สามารถเพิ่มเติมในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เยอะมากๆเลยค่ะ เดินขึ้นมาชั้น สอง ค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ส่วนกลางของตัวบ้านค่ะ มีการ built-in ค่ะ เป็นบริเวณของห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านขวามือของนัทค่ะ จะเป็น สอง ห้องนอนค่ะ ที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ที่ขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะ มีการ built-in ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับ สอง ห้องนอนนี้ค่ะ มีห้องน้ำในตัว มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครัน และแยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อในห้อง Master Bedroom ค่ะและสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องนอนเล็กค่ะที่มีการ built-in กับเฟอร์นิเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ ตู้เสื้อผ้าหรือว่าชั้นวางค่ะ แล้วก็มีการแบ่งโซนค่ะ ทั้งสองห้องนะคะ จะเป็นห้องนอนน้องๆหนูๆค่ะ หรือว่าห้องนอนรับแขกได้เช่นเดียวกันค่ะเดินเข้ามาค่ะในห้อง Master Bedroom นะคะสำหรับห้องนี้ค่ะกว้างเลยทีเดียวค่ะ มีการ built-in ในส่วนของชั้นวางค่ะ แล้วก็ Walk-in Closet เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะมีหน้าต่างรอบตัวห้องเลยให้ห้องดูกว้างแล้วก็โปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะในห้องนี้นะคะยังมีห้องน้ำค่ะในตัวห้องด้วย แล้วก็มาพร้อมค่ะสุขภัณฑ์ที่ครบครันมีอ่างจากุซซี่ค่ะ รวมถึงค่ะมีบริเวณอาบน้ำกลางแจ้งด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง หมู่บ้านลัดดารมย์ บางแค โดยเริ่มต้นจาก ฝั่งตรงข้ามสำนักงานเขตบางแค ให้เบี่ยงซ้ายเข้าซอยโครงการ ขับตรงไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ให้เลี้ยวซ้าย โครงการจะอยู่ทางซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะคะ รวมถึงค่ะพื้นที่ในตัวบ้านก็เยอะมากๆเช่นเดียวกันค่ะ หากท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะอยากเป็นเจ้าของสามารถทักมาสอบถามและพูดคุยกันได้ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะทั้ง สาม ช่องทางค่ะกับ Facebook YouTube TikTok นะคะและสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกับบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง สามพัน รายการ ชอบทำเลไหนมีงบประมาณเท่าไหร่สามารถทักมาได้ค่ะ และสามารถเข้าชมสถานที่จริงค่ะได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายคลิกได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ อี พี นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้